สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Easy Pass นะครับ สังคมกรุงเทพนะฮะ ก็ ถ้าเราไปที่ด่านเก็บเงินนะครับ เรา ไปขอซื้อพร้อมเติมเงินนะครับ ค่าอุปกรณ์จะไม่มี เราเติมแต่เงินอย่างเดียวนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ ข้างในก็จะมี ตัว Easy Pass พร้อมที่ติดที่กระจกนะครับ นะครับ ตัวการ์ดนะครับ ซึ่งเราจะต้อง ขูด ขูดบริเวณนี้เพื่อที่จะได้เลข เพื่อที่จะเติมเงินครั้งต่อไปนะครับ คู่มือ อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ เวลาเราเติมเงิน เราก็เอาเลขรหัสตรงบริเวณนี้ขออนุญาตปิดนะครับ ไป เพิ่มใน wallet ของเรานะครับ แอปธนาคารหรืออะไรก็ตามที่เราต้องการเติมเงินผ่านนะฮะ ส่วนตัวนี้เราก็ไปติดที่กระจกโดยหันด้านนี้ เข้าที่กระจกแล้วหันออกไปด้านนอกตัวรถนะครับ ทีนี้เรามาดูการใช้งานกันนะครับ ว่า ถ้าใช้งานแล้วเกิดปัญหานี้จะเกิดจากอะไรได้บ้าง กรณีไม้กั้นไม่ไม่เปิดนะครับ ก็จะเกิดได้จาก ไม่กี่สาเหตุ หนึ่ง ทำตัวนี้ตกครับ ข้อห้ามก็คือ ควรข้อควรระวังของเขาคือ ห้ามทำตกนะครับ แล้วก็ สอง แบตหมดนะฮะ แบตในนี้สามารถใช้งานได้เจ็ดปีสำหรับพนักงานเขาแจ้งไว้นะครับ แต่ในทางปฏิบัติ ห้า ปีก็ควรเปลี่ยนนะครับ วิธีการเปลี่ยน นำการ์ดตัวนี้พร้อมตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เขาก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้โดยใช้การ์ดตัวเดิมนะครับ กรณีเราทำตกย้อนกลับมานิดนึง กรณีเราทำตกนะครับ มันจะทำให้แบตข้างในมันเคลื่อนนะครับทำให้เดี๋ยวออฟไลน์เดี๋ยวออนไลน์ ยอดเงินในบัญชีของ Easy Pass จะไม่ตรงกับตัวอุปกรณ์ และจะทำให้ไม้กั้นไม่เปิดนะครับ กรณีแรกนะฮะย้อนกลับมา เมื่อไม้กั้นไม่เปิด เราต้องเอาตัวนี้พร้อมการ์ดไปอัปเดตข้อมูล Wallet ให้มันตรงกัน หากอัปเดตมาแล้วยังเป็นอีก ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ โดยเอาการ์ดไปพร้อมกับตัวนี้ไปเปลี่ยน ที่ด่านเก็บเงินนะครับ ที่มีการชำระเอ้ยมีการจำหน่าย Easy Pass นะครับ เหมือนกันครับ กรณีเดียวกันถ้าแบตหมดนะครับ ห้าปี หก ห้าปี หก ปี เจ็ด ปี อยู่ในระหว่างนี้นะครับ ห้าถึงเจ็ด ปี ก็นำการ์ดไปพร้อมกับตัวนี้แล้วไปเปลี่ยนตัว